แปด วิธีสวยที่เราทำเองได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ ใครๆก็อยากสวยใช่ไหมล่ะคะ แปด วิธีนี้เลย ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ สอง ลิตร โดยตื่นขึ้นมาเราก็ดื่มน้ำไปสัก หนึ่งถึงสอง แก้ว แนะนำว่าควรจะเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้อง โดยน้ำก็จะช่วยเข้าไปกระตุ้นการขับถ่ายของเสียในร่างกายนะคะ สอง ทาครีมบำรุงผิวค่ะ หลังจากเราอาบน้ำผิวของเราเนี่ยก็ต้องการความชุ่มชื้นโดยทันทีเลย ครีมนี้ก็จะดูดซึมให้ผิวได้รับความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ สาม สครับผิวบ้างนะคะ เพราะว่าทุกๆ ยี่สิบแปด วันผิวของเราเนี่ยก็จะผลัดเซลล์ผิวออกไป แต่บางครั้งด้วยทั้งภาวะต่างๆที่เราอยู่ในห้องแอร์ หรือว่าโดยร่างกายของตัวเราเองนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลัดเซลล์ผิวของตัวเองออกได้ทุก ยี่สิบแปด วัน เราก็ต้องช่วยโดยการที่จะใช้สครับค่ะ ขัดผิวของเราช่วยให้เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยมันหลุดออกไปได้ง่ายขึ้น การสครับผิวที่ดีก็ควรที่จะสครับประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะสำหรับสครับที่เป็นสูตรธรรมชาติก็ดีเลยเหมาะกับผิว เช่นสครับที่มีส่วนผสมของมะขาม มะขามเนี่ยก็จะเป็น natural เอ เอช เอ ที่จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ถ้าเป็นมะขามอย่างเดียวมันก็ขัดอาจจะไม่ค่อยออกนะคะ ก็ควรที่จะมีพวกเม็ดบีดเม็ดสครับอยู่ข้างในด้วย ถ้าเราทำเองไม่ไหวก็อาจจะซื้อเป็นสครับสำเร็จรูปมาขัดผิวนะคะ สี่ กำจัดสิวให้ออกไปจากหน้าเลยค่ะ หลายๆท่านก็ออกไปข้างนอกเนี่ยก็ทั้งความเครียดนอนดึกหรือว่ามลภาวะเนาะหรือว่าด้วยตัวเองที่ล้างหน้าไม่ดี เพราะว่าเราใช้เมคอัพเยอะอาจจะมีสารเคมีเข้าไปอุดตันตรงรูขุมขนก็ทำให้เกิดเป็นสิวสำหรับวิธีการกำจัดสิวที่ดีก็อย่าไปแงะแกะบิดมันนะคะ ตัวผิวเราก็จะเกิดการอักเสบยิ่งทำให้เป็นสิวมากขึ้นกว่าเดิม คือใช้เซรั่มหรือว่าครีมนะคะ ทาลงไปแต้มลงไปที่สิวนั้นนะคะ เพื่อให้สิวนั้นยุบตัวได้เองค่ะ จะได้ไม่ต้องบีบไม่ต้องอักเสบค่ะ ห้า เมคอัพเพิ่มความสวยค่ะสำหรับสาวๆเนาะเราก็ควรที่จะมีแป้งพัฟดีๆไว้สักหนึ่งตลับ หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าในตอนเช้า แล้วก็ทาครีมบำรุงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กันแดดก็ควรที่จะใช้แป้งพัฟตบเดียวเอาอยู่สวยได้ทั้งวันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ